สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะมื้อนี้แอดได้เดินทางมาวัดจุมศรีพัฒนารามนะคะ แอดก็จะมาหาแนวทางไปแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปถามตาปื๊ดเนาะค่ะ เพราะว่างวดก่อนเพิ่นก็ให้ 45 ตาปื๊ดเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ 45 ไว้หลายใบนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปถามว่าเพิ่นจะโชคดีบ่ เพราะว่าเลขท้าย 3 ตัวมันก็จะมี 245 นะคะ แอดก็คิดว่าตาปื๊ดลาวต้องโชคดีนะคะ บ่ใบหนึ่งกับสองใบลาวต้องโชคดี เพราะว่าลาวเลข 45 มีเท่าใดลาวก็จะเอาหมดนะคะ ลอตเตอรี่ สำหรับลอตเตอรี่ เดี๋ยวไปเบิ่งไปฟังนำกันนะคะ
โอ้ แล้วมันซื้อ 45 เยอะแยะอ่ะ
มีเท่าไหร่เอาหมดนะเนาะ
ถ้าเกิดมันออก 745 น่ะ แปดใบเลยแล้วอ่ะ
อันนี้งวดนี้บ่
ใช่
งวดวันที่ 16 นี้ใช่ไหม
จ้ะ
ค่ะ งวดที่ผ่านมาตาปื๊ดถูกกี่ใบ
สามใบ
ถูกเลขท้ายใช่ไหม
สามใบเลขท้ายสามตัว
เลขสามตัว
นี่
เพราะว่า
ใบละ 4,000 ได้ 12,000
4 3 12 เนาะ เพราะว่าตอนหวยออกปุ๊บตาปื๊ดต้องถูกแน่ เพราะว่า
ใช่ เพราะว่า
ตาปื๊ดซื้อ 45
เหมา 45 ไว้เยอะไง
แล้วจำได้ตรงตอนที่ตาปื๊ดบอกว่า ถ้าออก 145 ตาปื๊ดจะได้ ก็จะได้เนาะ
ได้หลายใบอยู่
ก็เห็นเลขท้าย
แปดใบ
245 ได้สามใบ
อันนี้งวดนี้แม่นบ่
ครับ
งวดนี้ใช่ไหมตาปื๊ด
อัน FC พารวยก็เชิญดูได้ นี่ไม่ใช่มาจากดอนปู่ตา นี่มาจากวัดจุมศรี
ค่ะ อันนี้ของวัดจุมศรี
ครับ วัดจุมศรี ใช่ไหม
ใช่ นี่ท่านให้มาแล้วใช่ไหม
ให้แล้ว พระอาจารย์เขียนไว้ให้ตอนจะไป
ตาปื๊ด ถูกทุกงวด เอ้า พระอาจารย์ไม่อยู่
นี่ค่ะ
ไม่อยู่ ตอนนี้ไประยอง
เลขวัดจุมศรีค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ได้
แล้วอีกพี่ผู้ชายไปไหน
372 สองตัวก็จะเป็น
อีกพี่ผู้ชายไปไหน ใช่ เขียนไว้
เพิ่นไปไสตาปื๊ดมื้อ
ไประยอง
ไประยองเนาะ อันนี้เหรอลายมือพระอาจารย์อ่ะ
ใช่
อ๋อ อันนี้ตาปื๊ดก็เลยมาเขียนให้
ใช่ ผมก็เลยมาเขียนตามที่พระอาจารย์เขียนไว้ให้ แต่ว่าถ้าจะเอาตรงนี้ก็ได้
นี่ค่ะ
มันจะมีอยู่
ตั้งแต่ฮอดมื้อเนาะ
เอ้ย ทางอันหนองคายเขาเจ้าถืกหลายเด้ครับ งวดเมื่อกี้ก็ได้ เลขถืกกันลอตเตอรี่หน้าทั้งหน้าทั้งหลังเลย เจ้าว่าสิมาถวายเงินอยู่ครับ
ค่ะ
เพิ่นถืก
ได้นำอันใดจ้ะ ได้นำอึ่งนี่บ่
ก็เลขอึ่งครับ เลขอึ่ง 45 เนี่ย เขาเจ้าไปซื้อลอตเตอรี่ 45 แล้ว
มันก็มีสอง
โอ้
ตัวหน้า
ท้ายให้หน้าฮะ
เลขท้ายสามตัว มันออก245เนี่ย
จ้ะ
245 254เนี่ย
245กับเลขหน้ามันอีหยังเนาะ
ไอ้ 55
254นั่นติเนาะ
ครับกับ598 589
154นี่ล่ะมันสิเป็นหน้ากับท้ายว่าอยู่
อืม
ก็เจ้าพานถูกหลายอยู่ว่าซั่น โทรมาหาผมอยู่
จ้ะ
เพราะว่า ไอ้ตัวนี้ผมก็โทรบอกเขาเจ้านะ
แต่ว่าสังเกตเบิ่งมาหลายงวดแล้วส่วนมากเลขอยู่วัดนี่เนาะค่ะส่วนมากจะเข้าลอตเตอรี่ดี
เขาเจ้าโทรมาถาม แม่นครับลอตเตอรี่
แต่ว่าอันอยู่อันพระอาจารย์เขียนให้มีตัวใดก่อน
982 982แล้วก็36กับ49บ่ แม่นบ่ใน
แม่นแม่นจ้ะ
กับอีกอันอิหยังก็อีกตัวหนึ่งสามตัว อิหยัง7อิหยังก็
7
7 7อิหยังก่อนนะ
2
372
นั่นดิมันก็ใกล้ใกล้กันนี่แหละ72กับ71ก็ได้
98 แม่นอีหลี
จ้ะ แม่นจ้ะ
ค่ะค่ะเนาะ แม่นแล้วล่ะ
เฮาก็ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะถ้าบ่มัก
แม่นแล้วล่ะ
เฮาก็ผ่านหรือว่าจะ เบิ่งซ้อมๆไปก่อน
ลองไว้ก็บ่เสียหายก็บ่เป็นบ่มั่นใจก็อย่าทุ่มนะ
จ้ะ อย่าลงทุนหลาย
ถ้ามัก
พอได้ฟังเนาะ
ก็ลองเสี่ยงดวงไว้
70 71 72นี่ล่ะ 70
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเลข ที่ตะปืดเล่าเขียนให้นะคะแล้วก็บอกว่าเป็นตัวเลขที่พระอาจารย์เพิ่นเขียนไว้ให้ก่อนเพิ่นจะลงไประยองนะคะ เพิ่นก็เขียนให้มี982 372 49 36นะคะ นี่ก็เป็นเลขจากวัดจุมศรีพัฒนารามนะคะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะแอดกามาตามหาแนวทาง เพื่อที่จะ ไป แบ่งปันมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะคะ ท่านผู้ชมกะโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านถ้ามักถ้าชอบจังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางจะถูกจะผิดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเพราะว่าแอดกะนำมาเสนอท่านผู้ชมเพื่อแบ่งปันแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ค่ะ และก่อนที่ท่านผู้ชมจะเสี่ยงโชคนะคะ ก็ต้องมีสติทุกครั้ง นะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ